สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทางที่ช่วยบอกจุดสังเกต ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปรีเช็คกับตัวเองได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ไพ่ประจำวันของคุณก็คือใบนี้ค่ะ ไพ่หมายเลข 52 กับ keyword mending หรือการเยียวยาค่ะ เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการอยู่กับตัวเอง พักใจเพื่อปล่อยวางบางอย่างในอดีตค่ะ ลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ แค่ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องการเวลากลับมาทบทวนเพื่อปล่อยสิ่งที่ไม่ช่วยให้คุณเติบโต ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก แนวคิดหรือวิถีชีวิตที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณค่ะ ไพ่จึงแนะนำว่าเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นเยียวยาตัวเองได้ด้วยการสังเกตความรู้สึกเจ็บปวด สังเกตความรู้สึกไม่พอใจที่ยังค้างคาอยู่ในใจค่ะ จากนั้นนะคะให้หายใจลึกๆเข้าและออกอย่างช้าๆ ประมาณ 3-5 ครั้ง แล้วกลับมารู้สึกถึงร่างกาย และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันขณะค่ะ และขอให้ระลึกไว้เสมอนะคะว่าอดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ปัจจุบันคือสิ่งที่อยู่กับเราเสมอค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติม หรือคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ